ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ก็คือมีจุดลับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าสามารถรับของฟรีๆได้จากกิจกรรมนารูโตะนะครับและเป็นกิจกรรมที่สามารถรับได้ก็คือ ในชีวิตจริงก็มีนะครับและในเกมก็มีนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ประกาศมาวันนี้เลยนะครับและอย่างที่เราเรารู้กันนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีทางด้านของประกาศใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือเป็น Free Fire All Star นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Free Fire All Star นะครับก็คืออธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือมันจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนจะได้เข้าร่วมและเข้าเล่นนะครับเนาะและจะได้รับของรางวัลนะครับรวมๆก็มีประมาณนี้นะครับแต่เราจะรับยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมลับนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยมีนะครับในเกมนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทำไมนะครับพี่ต้องพูดแบบนี้นะครับก็คือทำไมถึงไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับบางทีทุกคนอาจจะงงและสับสนนะครับเพราะว่าไม่เห็นภาพนะครับทุกคนมาก็คือให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ e-sport นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็คือ เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าเป็น Free Fire All Star นะครับจะจัดขึ้นอยู่ที่ Central World นะครับทุกคนไลฟ์สดชั้นแปดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่ทุกคนนะครับอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่าสองชุดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับก็คือทุกคนจะได้ฟรีนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับชุดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนไปร่วมงานวันที่เก้าสิงหานะครับก็คือน่าจะตรงกับวันเสาร์นะครับก็เรียกได้ว่ารับไปเลยชุดด้านซ้ายมือนะครับเป็นชุดสีทองเป็นชุดนักแข่งนะครับเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับลีจะพันกันทำไมนะครับก็คือหนึ่งร้อยคนแรกที่เข้าร่วมงานนะครับก็รับไปเลยในสองชุดนะครับมันจะเป็นโค้ดแล้วเขาก็จะโค้ดให้ใส่แล้วทุกคนก็สามารถเอาไปใส่แล้วก็ได้ชุดแบบถาวรไปเลยนะครับใครที่ร่วมเกมหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนะครับส่วนชุดด้านขวาก็เป็นวันที่สิบนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางด้วยหน้ากากด้วยนะครับที่แบบว่าอีกเยอะแยะมากมายนะครับกิจกรรมเป็นกิจกรรมออฟไลน์นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่ต้องได้ไปรับหน้างานเท่านั้นในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุกคนก็ชั้นแปดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมนินจาตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับก็คือสามารถรับได้ในเกมนะครับไม่ต้องออกไปไหนแค่นอนเล่นอยู่บ้านนะครับเนาะหรือว่าสถานที่ใดที่หนึ่งนะครับที่สามารถเล่นเกมได้นะครับก็รับไปเลยในส่วนของชุดนะครับเนาะโอจิมารุถาวรนะครับแล้วก็ สายยาแสงอุษานะครับเนาะโทเค็นนะครับ ซี วี เอส ซี ก็มีนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับและพี่จะรีวิวเพิ่มเติมสำหรับสิ่งของที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโคตรจะเท่นะครับอันนี้ก็คือเป็นของสายฟรีนะครับของสายฟรีก็จะมีห้าอันนะครับทุกคนเรียกได้ว่าของสายฟรีนะครับเนาะจะมีห้าอันเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของสายฟรีนะครับและของสายเติมนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรน่ารักเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับของในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะทำการแจกประมาณห้ารางวัลละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับก็คือสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็คือแบบว่าห้ารางวัลนะครับจะทำการแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเท่นะครับเนาะไม่มีอะไรไม่เท่เลยนะครับก็คือเท่ทุกอันเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เท่ตั้งแต่กระเป๋ามาเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่ามีท่าทางด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าส่ง mini heart ออกไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นแล้วก็ทุกคนจะได้ทำนะครับเนาะส่วนซูเปอร์ไซก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันเท่มากๆนะครับเนาะก็คือโคตรจะเท่เลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ได้ปลดนะครับหรือว่าไม่ได้เติมนะครับก็เสียดายด้วยแล้วกันนะครับแต่อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะว่าพี่จะมีการแจกนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือ ซีซั่นถัดไปนะครับก็เป็นทางด้านของซีซั่นหมาป่าหรือว่าหมาจิ้งจอกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ก็จะรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็ได้รีวิวแล้วนะครับบวกกับซีซั่นถัดไปก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับน้องก็คือเป็นปลาสลามนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นกล่องใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีรางวัลเข้ามาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะปกติก็มีของไม่เยอะนะครับแต่อัปเดตเข้ามา patch ใหม่ล่าสุดนี้จะมีของเพิ่มเติมเข้ามานะครับในกล่องสุดท้ายหรือว่าเลเวลร้อยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นของประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของฟรีอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมนะครับก็คือโคตรจะดีเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สามารถนะครับเนาะก็คือเตรียมรับได้ในวันพรุ่งนี้ที่พี่จะแจกนะครับเพราะว่า Booyah Pass มันสวยเกินอดใจไม่ไหวนะครับก็เลยแบบว่าจะทำการแจกให้เลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ของใหม่ๆนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็คือพี่ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย